การกลับมาอีกครั้งของทอล์กโชว์เรื่องการเงินกับหนึ่งเดียวคนนี้ โค้ชหนุ่ม จักรพงษ์ เมษพันธุ์ ธนาคารออมสิน present Money Coach on Stage ร่วมกับรายการเงินทองของจริงตอน ชีวิตต้องสู้เพราะกู้ไว้เยอะ ทอล์กโชว์เรื่องการเงินที่จะช่วยคุณแก้หนี้แก้จน พร้อมหาหนทางรวยไปด้วยกัน เสาร์ที่ สิบแปด โคราชซีนิเพล็กซ์เสาร์ที่ ยี่สิบห้า พารากอนซีนิเพล็กซ์เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทาง
คนเราจะรู้จักการเงินของตัวเองจริงๆ ก็ตอนที่ปิดห้องอยู่ในบ้านคนเดียว
อืม
เพราะเราไม่ต้องอวดใคร
อืม
เราไม่ต้องโออาอู้ฟู่ใส่ใคร เสร็จแล้วทุกอย่างที่เป็นเรื่องเงินมันจะถาโถมเข้ามาตอนนั้น
อืม
ถ้าการเงินเราสบายใจ หนอมก็อาจจะเปิด Netflix ดู
เออนอนเล่นอะไรเงี้ย
เออนอนเล่นอ่านหนังสือไป
เออ
แต่ถ้ามันไม่จริง ที่ฉากหน้ามันไม่จริง คุณจะเครียด ว่าพรุ่งนี้เหลือเงินเท่าไหร่ อีกกี่วันจะต้องคืนเงินใครบ้าง จะหาเงินที่ไหนดี จะต้องยืมเงินใคร ถูกไหมไอ้อย่างเงี้ยมันจะผุดขึ้นมา และไอ้ที่พูดเนี่ย พี่ไม่เคยไปว่าใครอ่ะ พี่เห็นจากตัวเอง
อืม
วันที่เป็นนายช่างเป็นวิศวกรไปทำงาน ลูกน้องเป็นร้อยอ่ะ พี่จะมาบอกทุกคนว่ากูเป็นหนี้กูเศร้ามาก
อืม
ไม่ ก็โออาประมาณนึง
อืม
เออก็ใช้ชีวิตประมาณนึง เราไม่พูดเรื่องความทุกข์อะไรกับใคร ถูกไหม แต่พอเราอยู่คนเดียวเงียบๆ เรากลับบ้าน เรา เราอยู่ในห้อง เชี่ย นี่มันอะไรวะเนี่ย หยิบกระดาษขึ้นมา หยิบ Excel มาดูใครวะ
อืม
กูจะเอาเงินจากไหนมาให้เขาวะ แล้วก็คิดไม่ออก
อืม
พอถึงเวลาเขาก็ทวง ทวงแล้วก็ไม่มี
อืม
แล้วก็เครียด แต่ฉากหน้าก็คือเราบังทุกคนไว้หมดเลย
ก็ชีวิตปกติอ่า
ก็เลยบอกทุกคนว่า การเงินที่แท้จริงจะอยู่ จะเห็นชัดเมื่อเมื่อคุณอยู่ตัวอยู่กับตัวเองคนเดียว
อืม
คุณจะเห็นเลยว่าการเงินคุณเป็นยังไง คุณร้อนไหม หรือว่าคุณเย็น